ายวันเนาะค่ะพี่น้องก็คิดฮอดคิดถึงสู่ผู้สู่คนคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องแต่บ่มีเวลาช่วงนี้ เพราะว่าภารกิจยาวตะเลิดตะเลย ตอนแรกก็เฮ็ดเอ่อเป็นกรรมการกองทุนเนาะจ้ะพี่น้องก็เฮ็ดกองทุนเงิน เงินเข้าหมู่บ้าน บัดทีนี้ก็ ต่อด้วย พี่เนาะจ้ะเนาะ พี่สาวเรา ป่วยหนักเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เลยต้องดูแลกัน มันก็เลยบ่มีเวลา ก็เลยอยากบอกกล่าวเล่าแจ้งให้พี่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคน ก็ได้รับทราบเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าป้าก็ ตอนนี้ติดภารกิจหนัก คุณดงคุณดงสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามาทักทายในเช้ามื้อนี้เนาะ พี่สาวเราก็อาการเราก็ทรุดลงซุมื้อเราก็หนักก็ต้องดูแลกันเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็เลยบ่ค่อยมีเวลา น้องพรน้องพร คิดฮอดคิดถึงสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะเด้อ เวลาสิไลฟ์สดก็แทบสิบ่มี บัดนี้เวลาเฮ็ดคลิปก็แทบสิบ่มีมันกำลังยาก ทักทายกันเด้อจ้ะเด้อขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจ เป็น อันนั้นเขาไปทักทายกับคุณดง เป็นเพื่อนกันเด้อดงพร ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เขามาทักทักทายในเช้ามื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ป้ายากยากแฮง มันก็ต้องเซ็ตโตตลอด ก็ต้องดูแลกันเนาะ บอกง่ายๆก็คือบั้นสุดท้าย ตอนนี้ก็อาการเราก็บ่ดีขึ้นเลยมีแต่ทรุดหนักลงซุมื้อ กินหยังก็บ่ได้ มีแต่นอนห้องนอนค้างอย่างเดียว เราก็ออกร้อนออกรนเนาะก็ต้องเช็ดต้นเช็ดโต เอ็มสวัสดีค่ะไม่ได้ไปหานานเลยเอ็มช่วงนี้ป้าไม่ค่อยสบาย เราก็ต้องดูแลพี่สาวกำลัง อาการลาวทรุดหนัก มันก็เลยบ่มีเวลาไปหาพี่หาน้องก็ตอดไปเทื่อละหน่อย เวลาว่างแหน่ก็นั่งจิ้มจิ้มคราวเดียวแล้วก็เอิ้นแหม ก็ต้องไปเช็ดตัวไปบีบไปนวดให้เลา หามคนละข้างละแข้งเจ้าได้มือข้อยได้ตีน ก็คิดฮอดคิดถึงสู่ผู้สู่คนก็หลังจากเสร็จภารกิจทุกอย่างแล้วก็สิได้ไปหาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคือเก่า ก็เลยว่าขึ้นไลฟ์สดจักหน่อยพอได้ทักทายกับพี่น้องบางคนเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าป้าควรหายไปไสน้อ หรือว่าเป็นจั่งใดหรือว่าบ่สบาย แต่ส่วนมากเพิ่นก็ลิงว่าป้านี่บ่สบายแล้วเพราะว่าป้าก็สิเป็นออดๆแอดๆอยู่ประจำบัดนี้เพื่อนๆก็ว่าป้าบ่สบาย แต่ก็พอไปได้มาได้อยู่ ไปหาพี่ไปหาน้องก็พอไปได้แต่ว่า มันต้องดูแล คนป่วยอยู่ช่วงนี้ บัดนี้เลาก็เมื่อยแรงก็ว่าสิหมดตั้งแต่ มื้อวานมื้อก่อน เลาก็ยังบ่ทันจั่งใดก็อยู่คือเก่าอยู่ คือสิหมดสิหมดไปก็ก็มาคือเก่าเว้าง่ายง่ายเนาะ
เขาบ่ได้เลยนะพวก
บ่
นี่มันเขา
ก็ต้องเช็ดตัวให้ตลอด
กินเขาบ่ได้แล้วมันจะมันยังเนาะ
อืม กินข้าวก็ลงก็ไปบ่ได้กินน้ำลงไปก็บ่ได้
อืม
แม่น ก็คือรออย่างเดียวตอนนี้
เออแต่ไป
อืม เลาปลงขาปลงแขนแล้วมือตีนเลาก็บ่มีเรี่ยวแรงเลาก็สิอ่อนจับขึ้นเลาก็สิอ่อน
เมื่อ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 กำลังละเราดิ
เออก็ต้องนวดมือนวดให้จับ จับบีบจับบายให้จั่งซี้แหม คันบ่บายเลาก็เอ้อ เลาก็เอิ้นหา อืม จำได้
เราก็บ่ได้นะ
เลาจำได้ เออ เสียงไผมาเลาก็รู้
คุณควร เราก็บ่ได้นะ
เว้าก็เว้าเรื่องเว้านั่นเว้าได้แต่ว่าคนน่ะเมื่อยบ่มีแรงสิเว้า เออ เลาเมื่อยแรงแบบเลาอ่อนแรงเลยตอนนี้ ก็คือสองสามมื้อมานี้เลาสิบ่มีเรี่ยวแรง
เลือดก็บ่เรียนเนาะ
ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อเดี๋ยวคันป้าเสร็จภารกิจแล้วป้าก็สิไปหาคือเก่า แต่ตอนนี้ก็ตอดไปหาหยอกหมู่เรื่อยอยู่ยามว่างบัดนี้เทื่อละนิดเทื่อละหน่อย ให้แต่เห็น ขึ้นเวลาที่เราจับโทรศัพท์ขึ้นเราพ้อไผเราก็เข้าไปให้กำลังใจแต่ว่าเข้าไปได้บ่โดน ก็คือแป๊บเดียว อันนี้ก็มานั่งท่าท่าลุงเลาเลาไปหดของ บัดนี้เลาหดของกลับมาแล้วป้าก็ไปเฝ้าอยู่พู้น บัดนี้ยามเลาสิไปไสเลาก็โทรเอิ้นเอิ้นมาอยู่เรือนให้เลา บัดนี้เลามาป้าก็ไป กลางคืนก็ไปไปนอน ไป ไปเบิ่งฮอดสามทุ่มสี่ทุ่มแล้วก็กลับมานอนเรือนเพราะว่า มานอนพู้นบ่ได้ บางพ่องเดี๋ยวก็สิตื่นไปตลาดแหน่อิหยังแหน่คันพักผ่อนบ่เพียงพอมันก็สิล้มไปตามกันไปอีก ก็เลยต้องมานอนอยู่เรือน ก็ไปเบิ่งได้แต่ตอนแลงก็ป้าก็เลยอยากขึ้นไลฟ์แจ้งข่าวให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รู้ว่าเออตอนนี้กำลังเฮ็ดหยังอยู่ ก็คือว่าถ้าหายไปนี่คันบ่ติดภารกิจหนักเลยนี่ก็สิบ่ สิบ่ห่างหายจากหมู่เว้าง่ายๆสองสามมื้อจั่งใดก็ต้องได้เจอหมู่จั่งซี้นะ เพราะว่ามันวนไปวนไปมันก็บ่ทั่วถึง ก็ สองสามมื้อก็เออไปให้ผู้นั้นผู้นี้ไปหาพ่อพ่อบ่ได้ขาดกันเว้าง่ายๆจั่งน้องขุนดงนี่ก็ ก็คือเราบ่ค่อยได้ลงคลิป มันก็สิบ่เด้งเว้นแต่สิจิ้มหากันเอา ก็คิดฮอดคิดถึงซุผู้ซุคน น้องยาสวัสดีค่ะ ไม่ได้ไปหากันนานเลยเพราะว่าติดภารกิจอยู่ ช่วงนี้ยาก ป้าเลาบ่สบายแม่น้องยา ก็เลยต้องดูแลกัน เราก็อาจสิบ่ได้อยู่นำโดนปานใด เบิ่งสถานการณ์แล้วก็คือสิ จักสิ บ่หม่อมเดือนดอกเรื่องนมนั่น ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ป้าก็เลยว่าสิขึ้นไลฟ์จักห้านาทีสิบนาทีก่อนจักหน่อย พ่อได้บอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆป้าชนะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ก็เลย ก็คือ หนักแฮงช่วงนี้ ทั้งหนักใจทั้งหนักกาย จักสิเฮ็ดแบบใด เจ้าของมันนี่กลางเว็นนี่สลบสไลเลยเมื่อย คันคันออกจากเลามาจั่งซี้ก็ หลับเมื่อยอ่อนหลอด ขอบคุณนะคะเลิฟสีป้าชนาบอก ขอบคุณมากมายขอบคุณน้องขุนโดงขอบคุณป้าชนาขอบคุณน้องยาขอบคุณน้องดวงพร ที่เขามาทักทายในเสาร์มื้อนี้เนาะจ้ะเนาะป้าก็มาบอกข่าวเล่าแจ้งเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคือช่วงนี้ป้าคือสิยากไปหลายมื้ออยู่ ป้านาสวัสดีค่ะราม สวัสดีค่ะน้องรามเราหรือเปล่านี่
ยกมือยังเลยล่ะ
น้องรามหัวใจเกษตรหรือเปล่า
ฮะ ยกมือยังเลยล่ะ
ด้นเลยน้องรามตั้งแต่เฮาเฮาผ่านกันมาบ่ได้ไปหากันเลย คือสิแม่นอยู่หน้าโปรไฟล์นี่ ช่วงนี้ป้ายุ่งยากเด้อป้านัดดูแลป้าล้วนอยู่ ทักทายกันเด้อจ้ะเด้อใช่ครับประสันโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณน้องรามที่เขามาทักทาย
ตลาดไหน
ตั้งแต่เฮาผ่านมาเฮาบ่ได้เห็นกันเนาะน้องรามเนาะ ขอบคุณมากมายเป็นยังไงบ้างตอนนี้ไปถึงไหนแล้วปังหรือยัง ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อจ้ะเด้อป้ากะ คือช่วงนี้บ่ได้ไปหาหมู่ ป้าก็เลยอยากบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆว่าช่วงนี้ป้าติดภารกิจป้าเราบ่สบายแหน่ เรารอแต่มื้อ ก็ต้องซอยกันจับซอยกันลูบซอยกันคลำ
เออ
นวดให้เราซุมื้อเรา
โอ้ยไปถามเขาเลยล่ะเออ
ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว
มันเอางานมันลงแรงหลาย
พี่บัวสวัสดีค่ะ ก็เลยบ่ได้ขึ้นไลฟ์มาบ่แม่นสิอาทิตย์กว่าติ
ย่างไรนะ
มันคาแต่ยาก
ออก
ก็ดูแลป้าก่อน
อุ้ย
มาควดพัก
จนกว่าเราสิหมดลมหายใจ
นี่เด้อ ใส่ของเฮา
ก็ยังว่าทักไปบอกนั่นเด้ก็ยังว่าลืม
เดือนละสิบบาท อันนี้เหลือสองกรัม
อืม โอเคว่างมาหาละเดี๋ยวขายให้
ยังไม่ตะเกียบ
อีหยังบ่เกได้
บริพารนะ
อ่าสิดูแล
บ่เก
มันชื่ออะไรเด้
กันไปจั่งซี้ล่ะจนกว่าฮอด
มันบีบเลย
บ่
วินาทีสุดท้าย
บักสิบห้าเขาบ่ครบเลยสิบห้าคำ
หลังจากเสร็จภารกิจแล้ว
มาผ่าขั้นนะ
อืม
ป้าจั่งสิได้ไปหาหมู่เต็มที่ช่วงนี้
อุ้ยบ่เกดี นี่
กำลังกินเลยล่ะนี่ท่านนี่บ่คมเลยล่ะ
ก็อาจสิได้ไปเบิ่งคลิปให้หมู่แหน่แต่ห่างๆจักหน่อย
อันนั้นหนึ่งเอา
ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะ
เอาในหน่วยหนึ่ง
ขอบคุณน้องเอม
อืมสิบบาท
ขอบคุณพี่บัวขอบคุณขุนดง
สิบบาทจะเอาอ่ะ
บ่คมในหน่วยยังนี่ยังบ่คมเลยล่ะ
ขอบคุณน้องดวงพรขอบคุณป้าชนาขอบคุณน้องราม
ผมบอกผมบอกสี่คนมา
บ่คมบ่ได้ผ่านมา
แล้วก็ภายนอกอีกคนหนึ่งบัด
มากินดูอยู่ก่อนที่เอาหน่วยเดียวเนี่ย
ส่งส่งสติกเกอร์มาแหน่เด้อจะไป
ถามเขาเลยเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว
ปานาด
สองหน่วยสิบห้าไป
คนหนึ่งเนาะ หนุ่มพรหนุ่มพรสวัสดีค่ะ
แต่ของจะร้องเองยังไม่แพงเนาะ
เฮาบ่ได้พ้อกันโดนแฮงเนาะหนุ่มพร
เดี๋ยวกัน
เพราะว่าหนุ่มพรขึ้นเดึกปากอะ
เออเขาปลูก เขาปลูก
นอนดึกบ่ได้
แล้วมันงวดนี้มันได้หาหกกรัมหนึ่งแม่ปกติมันได้เป็นสิบได้ถังหนึ่งน่ะ
ตอนนี้ก็สามทุ่มกว่าก็เริ่ม ก็ต้องนอนเพราะว่าต้องไปตลาด
นี่ก็อยู่ซื้อเนาะ
เนี่ยนะ
ขอบคุณกำลังใจดีๆจากเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะเหลือเวลาหนึ่งนาทีป้าก็จะลงไลฟ์นะคะทุกคน
ก็ไอ้ก็ไอ้ตัวเขาพูดร้านซื้อลง ร้านพอมันก็ตกงานเนี่ย
ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาทักทาย
เข้าคือกัน เข้าเข้ามาที่กระเจียวตำหู
ช่วงนี้ป้า
ยังกับซัก
ถ้าสมมุติว่าป้าเราเสีย ก็เสร็จจากงานเราเรียบร้อยป้าจังสิได้ไปหาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ
คนคนเขากัน นี่แหละคนโอ้ยมันเดียวกัน
คือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
นี่หน่อยซื้อมาแต่ท่านลูกเพ่งดูในก่อนไป
ช่วงนี้ก็สิเห็นแหน่บ่เห็นแหน่เพราะว่า
ตัวของตะแพงเขาเอามาเมื่อที่เจมีเขาไปเบิ่ง
มันบ่ค่อยมีเวลา
แต่เขามามันไปถึงถึงหาพัน
ป้าเราก็ห่างบ่ได้ ต้องคอยจอกน้ำจอกข้าว
ผม
ก็กินบ่ได้ดอกเอาเข้าไปก็ออกมาคือเก่านั่นล่ะ
กลางฝ่ายเขาหักมาลงเลยแล้วมันบ่แพง
แต่ก็ป้อน ข้าวก็กินบ่ได้เป็นตะน้ำเป็นตอนก็คือต้มน้ำข้าวสด เอา ตอนนี้ ขอบคุณนะคะขอบคุณ ทุกคนทุกกำลังใจนะคะป้า ประมาณบ่แม่นสิเข้าสิบมื้อแล้วบ่ป้าบ่ได้ไปเลาะไปหยังเลยพ่วมเขาได้เขาไปหาหมู่แหน่ สองสามมื้อนี่ห่างๆได้เขาไปห่างๆทักทายกันเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวป้าก็สิได้ลงไลฟ์ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อจ้ะเด้อที่เขามาทักทายในเช้ามื้อนี้ หนุ่มหน้ามนต์คนหล่อสวัสดีค่ะ ป้ายังติดภารกิจอยู่นะคะยังไม่ได้ไปหากันเลย ช่วงนี้มันยุ่งมากเลยขอบคุณน้องหนุ่มหน้ามนต์คนหล่อแล้วก็หนุ่มพรน้องเอม ป้าชนาพี่บัวน้องขุนดงน้องดงพร แล้วก็ป้านัท แล้วก็ไผอีกเนาะบัดนี้
อันอย่างนี้ไปรีห้าพักรั่วมาละทิ
อ่าสำหรับคลิปนี้ป้ากะสิลงไลฟ์เด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆหนุ่มพรไพศาลแล้วก็ ใครอีกเนาะนี่เนาะ น้องยา ขอบคุณนะคะสำหรับไลฟ์นี้ป้าก็จะไปแล้วนะคะทุกคนไลฟ์หน้าเราก็เจอกันใหม่นะคะ
มาใครเลย
แต่ก็จะนาน
เอาเรื่องเลยเดี๋ยวเรามาบอก
นานเลยไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายน้องรามด้วยนะคะ อย่าเผาเด้อ
มาแข่งไหนมาให้มาเยอะ